ก็กลายเป็นที่ฮือฮาแตกตื่นกันยกด้อม แฟนๆรอข่าวเตรียมกระโดดน้ำ เมื่อศิลปินหนุ่มชื่อดังระดับโลก แบมแบมกันพิมุก ใบ้หวยแฟนๆถูกเต็มๆ เรียกได้ว่า แฮชแท็กแบมแบมของขลังกลับมากลายเป็นกระแสอีกครั้งในทวิตเตอร์หรือแอป X ที่หนุ่มคนนี้เขาแม่นมากเจ้าค่ะ ที่ก่อนหน้านี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา แบมแบมก็โพสต์รูปคนสามคนพร้อมแคปชั่นว่า สามตัวตรงเลย ที่ได้มีแฟนคลับเอาไปตีความได้ประมาณว่าจากภาพเป็นรูปสัญลักษณ์คนยืนอยู่สามคน ซึ่งสามารถตีความเป็นเลขได้หลายอย่างเช่น เลขตัวตรงสาม สามคนยืนใกล้กันได้เลข สามสิบสาม หรือตองสาม ถ้าจัดเรียงเป็นกลุ่มได้เลข หนึ่งสาม สามหนึ่ง เพราะหนึ่งคนข้างหน้าสองคนด้านหลัง รวมจำนวนคนก็ได้เลข ศูนย์สาม และ สามศูนย์ ถ้าจะนำไปใช้เป็นเลขมงคล แนะนำเลย สาม สามสาม หนึ่งสาม และ สามหนึ่ง ซึ่งแบมแบมก็โพสต์เสริมอีกว่าถ้าถูกจะโดดลงสระน้ำให้ดู งานนี้แฟนๆ ก็ปูเสื่อรอเลยสิคะ เตรียมชมหนุ่มแบมแบมโดดน้ำโชว์ พอลอตเตอรี่งวดนี้เต็มๆค่ะ สามหนึ่ง เลขท้ายสองตัว และ หนึ่งสามหนึ่ง เลขหน้าสามตัว ก็นอกจากจะเป็นศิลปินที่มีความน่ารักและแจกความสุขให้กับแฟนคลับแล้ว ยังเอาโชคมาฝากแฟนคลับ เรียกเงินเข้ากระเป๋าอีกด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็รู้แล้ว มีการพูดแซวกับแฟนคลับว่า อย่าเพิ่งดูหวย เดี๋ยวโดดให้ มาดูคอนเทนต์ผมก่อนได้ไหม หงุดหงิด